วิธีเข้าถึงนั้นนะ เราไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากหยุดกับนิ่ง ทำใจเนี่ยให้มันมาหยุดมันนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7หยุดนิ่งอย่างเดียวเฉยๆ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูดอะไรเลย แล้วก็ไม่ต้องทำด้วย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำ หยุดใจนิ่งเฉยๆเท่านั้นแหละ แค่นี้เดี๋ยวเราก็จะสมหวัง บางคนก็อาจจะมีความคิดว่า ฟังแล้วดูเหมือนง่าย มีความคิดจะดูเหมือนง่าย จริงๆแล้วมันง่ายมากกว่าดูซะอีก ดูนี่เราจะต้องขยับเปลือกตาเพื่อจะลืมขึ้น ต้องขยับกล้ามเนื้อลูกในตาเพื่อจะมองอะไรให้มันชัด ต้องคิดว่าจะมองอะไรด้วย มันยังต้องคิด ต้องขยับกล้ามเนื้อ แต่นี่ไม่ต้องขยับอะไรเลย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องพูด ไม่ต้องทำอะไรนะ หยุดกันนิ่งเฉยๆ ทำเฉยๆ